ข้างๆก็ติดทุ่งนาไปด้วย ถมดินสูงอะ2 เมตร เพราะว่าเป็นพื้นนามันต่ำครับ จะต้องถมดิน โอ้ถมดินก็หลายเงินหลายตังค์ล้ม
เอาดิ
การตั้งเสาครับจัดระดับน้ำ ใช้ลูกดิ่ง วัดข้างบน ได้เท่าไหร่18ข้างล่างก็ต้อง18เหมือนกัน
วางไหนขึ้นมาวางไหน
<coughs>
ไม่ได้แล้วคนเล็งอย่างเดียว น่า ดอกแรกไปแล้วมั้ง
ทำงานเร็วมากครับช่าง เมื่อวานเทคานวันนี้เทแบบเสา ขึ้นแบบเสาเทตอนบ่ายเทเสา
ไหม
หลายอยู่
ไหลายอยู่
มาแบ่งเอาดิ
เอามาแบ่งไหม โอ้ ขนาดใคร ข้างล่างต่อเช่าเขาเหี่ยว
อันนี้เข้าแบบเสาครับ สองคนช่วยกัน ก็มีติดท่อปลวกอีก ถมดินเทพื้น อีกหลายอย่าง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ